วิศวกรรมเคมี ศาสตร์แห่งการหลอมรวมความรู้ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเศรษฐศาสตร์ เพื่อออกแบบ ควบคุม และประยุกต์ใช้ในกระบวนการผลิตทางอุตสาหกรรม เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับวัตถุดิบได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญ ผู้ที่สนใจศึกษาวิศวกรรมเคมี ควรชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ ภาษาอังกฤษ และมีพื้นฐานในวิชาเคมีพอสมควร ภาควิชาวิศวกรรมเคมี คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เพื่อผลิตวิศวกรเคมี รองรับการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ภาควิชาได้เปิดสอนหลักสูตรปริญญาโท เพื่อผลิตวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตที่มีความสามารถ ทั้งทางด้านทฤษฎีและปฏิบัติ โดยเน้นกระบวนการคิดและวิจัยอย่างเป็นระบบ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ภาควิชาได้รับทุนสนับสนุนจากทบวงมหาวิทยาลัย และธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชีย เพื่อพัฒนาและเพิ่มความเข้มแข็งในโครงการบัณฑิตศึกษาและวิจัยด้านวิศวกรรมเคมี โดยเน้นความเป็นเลิศทางวิชาการด้านปิโตรเลียมและเทคโนโลยีปิโตรเคมี และเริ่มเปิดรับนิสิตระดับปริญญาเอก ก่อนที่จะเปิดโปรแกรมนานาชาติระดับปริญญาโทและปริญญาเอกในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมเคมี เป็นหลักสูตร สี่ ปี จัดระบบการศึกษาและวิจัยออกเป็น หก กลุ่มวิชา ซึ่งมีเนื้อหาสอดประสานกัน โดยมีเป้าหมายเพื่อเตรียมนิสิตเข้าสู่อาชีพวิศวกร ในอุตสาหกรรมกระบวนการผลิตทุกประเภท โดยกลุ่มวิชาที่ศึกษาได้แก่ หนึ่ง วิศวกรรมเคมีพื้นฐาน สอง วิศวกรรมระบบและควบคุมกระบวนการ สาม วิศวกรรมปฏิกิริยาและการเร่งปฏิกิริยา สี่ วิศวกรรมพอลิเมอร์ วัสดุสมรรถนะสูง และเทคโนโลยีนาโน ห้า วิศวกรรมชีวเคมีและชีวกระบวนการ หก วิศวกรรมพลังงาน สิ่งแวดล้อม ความปลอดภัย และเศรษฐศาสตร์ ภาควิชาเน้นการใช้ตำราหลักเป็นภาษาอังกฤษ และส่งเสริมให้นิสิตมีความสามารถในการประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์และซอฟต์แวร์ ในการออกแบบควบคู่กับหลักเศรษฐศาสตร์ เพื่อสร้างข้อได้เปรียบให้นิสิตสามารถแข่งขันได้ในภาคอุตสาหกรรม ทั้งในด้านวิศวกรรมเคมีพื้นฐาน ด้านพลังงาน สิ่งแวดล้อม ความปลอดภัย รวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น นาโนเทคโนโลยี และพลังงานทางเลือก เป็นต้น มีความพร้อมด้านอุปกรณ์ปฏิบัติการ และมีงานวิจัยระดับแนวหน้าของประเทศ ได้รับการประเมินระบบประกันคุณภาพการศึกษาสูงที่สุดติดต่อกัน มีอาจารย์ระดับปริญญาเอกกว่า ยี่สิบ คน และบุคลากรสายสนับสนุนที่พร้อมทุ่มเทให้กับนิสิต มีกลุ่มศิษย์เก่าที่เข้มแข็งเข้ามาร่วมในการพัฒนาภาควิชา บรรยากาศร่มรื่นปลอดภัย เดินทางสะดวกใกล้สถานีรถไฟฟ้า
ระหว่างที่เรียนก็อาจารย์จะสอนผมตลอดเวลาเกี่ยวกับเรื่องการแบ่งเวลาให้เป็นทั้งทางด้านกิจกรรมและทางด้านการศึกษา ในตอนจบก็สิ่งที่ภูมิใจที่สุดคือผมก็ได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งภาควิชาวิศวกรรมเคมีเหมือนกันครับพร้อมกันนั้นผมก็ยังได้เป็นประธานรุ่นได้เป็นประธานทางด้านตัวแทนนักเรียนเก่าตลอดเวลาครับที่สำคัญที่สุดของการที่ได้เป็นประธานรุ่นคือสอนให้ผมรู้จัก การทำงานเป็นทีมเวิร์กรู้จักรับฟังผู้อื่นรู้จักคิดรู้จักแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทางด้านจรรยาบรรณได้ ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการฝึกตัวเองให้มีความรับผิดชอบรับผิดชอบและซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพของตนเองรับผิดชอบในการศึกษาและการทำกิจกรรมในระหว่างเวลาเรียนด้วยกันนะครับ
ภาควิชาให้ความสำคัญด้านงานวิจัยเป็นอย่างมาก มีผลงานวิจัยอยู่ในระดับแนวหน้า และมีอาจารย์ที่ได้รับรางวัลด้านวิจัยดีเด่นอย่างต่อเนื่อง นิสิตมีโอกาสเข้าร่วมทำงานกับอาจารย์และภาคอุตสาหกรรมอย่างใกล้ชิด ภาควิชามีความร่วมมือกับภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และอุตสาหกรรม ซึ่งให้การสนับสนุนทุนวิจัยอย่างต่อเนื่อง เช่น โครงการผลิตตัวรองรับจากข้าวแกลบเพื่อใช้ในการเร่งปฏิกิริยาการผลิตน้ำมันดีเซลบริสุทธิ์จากสกว โครงการผลิตสารดูดซับเพื่อสกัดสารมูลค่าสูงจากน้ำมันปาล์มในกระบวนการผลิตไบโอดีเซลจากบริษัทปตท chemical จำกัดมหาชน โครงการผลิตน้ำมันไบโอดีเซลจากน้ำมันสบู่ดำซึ่งได้รับทุนสนับสนุนจากบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดและบริษัทปตทจำกัดมหาชน โครงการทดสอบการเสียรูปของท่อเนื่องจากความร้อนและความเย็นจากบริษัทไซเลอร์จำกัด โครงการปรับปรุงกระบวนการผลิตซีโอไลท์ เอ เพื่อใช้ในอุตสาหกรรม โดยได้ทุนจากบริษัท พี คิว Chemical Thailand จำกัด โครงการการใช้ประโยชน์จากก๊าซธรรมชาติและสารพลอยได้ที่ได้จากการผลิตปิโตรเลียมแทนการเผาทิ้งจากกระทรวงพลังงาน ภาควิชามีความพร้อมในด้านการเรียนการสอนและการวิจัยโดยมีห้องปฏิบัติการและห้องวิจัยพร้อมอุปกรณ์และเครื่องมือสำหรับการทดลองและงานวิจัยทางด้านต่างๆ เช่น ห้องปฏิบัติการเฉพาะหน่วย เช่นหอสกัด เครื่องแลกเปลี่ยนความร้อน หอกลั่นลำดับส่วนพร้อมระบบ Distributed Control System หรือ ดี ซี เอส ห้องวิจัยทั่วไปกว่า สามสิบ ห้อง ห้องวิเคราะห์และทดสอบทางเคมีและกายภาพ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ โดยนิสิตจะมีโอกาสได้ฝึกปฏิบัติการโดยใช้เครื่องมือที่ทันสมัย จัดอยู่ในแนวหน้าของเทคโนโลยีทางวิศวกรรมเคมีและปิโตรเคมีของประเทศ ระบบคอมพิวเตอร์ของภาควิชาเป็นระบบเครือข่ายใยแก้วนำแสง สามารถรับส่งข้อมูลด้วยความเร็วสูง นอกจากนี้ยังมีซอฟต์แวร์ทางด้านวิศวกรรมเคมีอีกมากมาย ด้วยเหตุนี้เองผู้ที่สำเร็จการศึกษาด้านวิศวกรรมเคมี จึงเป็นผู้ที่รอบรู้ในกระบวนการและอุปกรณ์การผลิตทางอุตสาหกรรม ที่สามารถทำงานได้อย่างกว้างขวาง ทั้งงานออกแบบและพัฒนากระบวนการผลิต งานวิเคราะห์การลงทุนและบริหารโครงการ งานวางแผนและควบคุมกระบวนการผลิต งานขาย งานบริการทางเทคนิค งานวิจัยและพัฒนา ในแวดวงอุตสาหกรรมที่หลากหลาย เช่นปิโตรเลียมและปิโตรเคมี อาหาร ยา เครื่องสำอาง เครื่องอุปโภคบริโภค สิ่งทอ เคมีภัณฑ์ ยานยนต์ และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ เป็นต้น
วิศวกรรมเคมีก็มีส่วนในการสามารถพัฒนาพลังงานทดแทนได้ เพราะว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยไม่วันใดวันหนึ่ง น้ำมันปิโตรเลียมแหล่งน้ำมันปิโตรเลียมมันก็ต้องหมดแน่นอนนะครับ วิศวกรรมเคมีก็สามารถพัฒนาพวกที่เราทราบกันพวกไบโอดีเซลเป็นต้นนะครับ พวกแก๊สโซฮอล์พวกพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ พลังงานไฮโดรเจนเป็นต้น นะครับ สิ่งเหล่านี้มันก็มีมีนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาเสมอนะครับ ก็เป็นการพัฒนาของวิศวกรรมเคมีส่วนหนึ่ง นะครับ ประเทศของเราเป็นประเทศเกษตรกรรม เราควรจะมุ่งเน้นไปทางทางอุตสาหกรรมการเกษตร เช่นการแปรรูปพืชผลทางการเกษตรให้เป็นอาหาร นะครับ การผลิตยารักษาโรคเป็นต้น ผลิตภัณฑ์สิ่งทอพวกนี้ นะครับ วิศวกรเคมีทำได้หมดเลย เราสามารถประยุกต์เอาความรู้ของวิศวกรเคมีเนี่ยไปใช้ในไปใช้ในอุตสาหกรรมอาหารก็ได้ ซึ่งอาหารมันก็มาจากเกษตรเหมือนกันนะครับ แปรรูปอาหาร การถนอมอาหาร
และนี่คือโอกาสครั้งสำคัญที่นิสิตจะได้สัมผัสกับความเป็นที่สุดของคณาจารย์และงานวิจัยของประเทศ แวดล้อมด้วยบรรยากาศและการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด เพื่อบ่มเพาะความสุขในการเรียนและความเป็นเลิศทางวิชาการไปพร้อมๆกัน กับภาควิชาวิศวกรรมเคมี คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์